ไทยเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย อีโมจิโกรธนะพี่น้อง <laughs> แล้วก็จีนประตูไซแค่ส้วมนะพี่น้องคอมเมนต์อันเดียวกันก็คือที่หนึ่งนั่นแหละเนาะ กราบสวัสดีพี่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ หมดสุขูสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ประเทศไทยประเทศลาวประเทศใดก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะสบายดีหมดสุขูสุคนเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะสุขกายสุขใจบ่ต้องเครียดหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมาอ่านคอมเมนต์เนาะพี่น้อง มาอ่านคอมเมนต์ ครับพี่น้อง กินข้าวอยู่เรือนพานเนาะพี่น้องเนาะมาอ่านคอมเมนต์คนจีน ขี้แตกอยู่ประตูไซประเทศลาวเนาะพี่น้อง วันนี้อาจจะมาอ่านคอมเมนต์เนาะ มาฟังมาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเป็นประมาณใดนะว่าคอมเมนต์นี่ก็สิมีแต่ภาษาไทยเนาะพี่น้องหาภาษาลาวบ่ค่อยเห็นเนาะ ซึ่งมี มีแต่ภาษาไทยเนาะเราก็สิอ่านเป็นภาษาไทยแล้วล่ะบ่ฮู้สิ บ่ฮู้สิพี่น้องฟังแล้วมันเอารู้สึกจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็ สามารถคอมเมนต์เขียนมาลมกันได้เนาะให้กำลังใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะ เฮาสิมาอ่านคอมเมนต์ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไทยเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย อีโมจิโกรธนะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ จีนประตูไซแค่ส้วมนะพี่น้องคอมเมนต์อันเดียวกันก็คือที่หนึ่งนั่นแหละเนาะ อันเดียวกันแต่เขาจะวางออกมาเนาะ ต่อมาคอมเมนต์ที่สอง ความภูมิใจของคนลาวกลายเป็นส้วม ของจีนไปแล้ว <laughs> โอเคนะพี่น้องแล้วก็อีโมจิหัว <laughs> สองสองสองอันเนาะ คอมเมนต์ที่สาม คนจีนไม่กล้ามาทำอะไร แบบนี้ที่ไทยแต่มาทำที่มณฑลตอนกลางตอนใต้ของจีนเองถือว่าไม่แปลกอะไรนะพี่น้องเนาะ ในคอมเมนต์ที่สาม คอมเมนต์ที่สี่นาย นายจีนกับทาสลาวเหมาะสมกันแฮง สมเซยเซยเซย คนไทยเฮาอยู่เซยเซย ฮ่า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 อีโมจิหัวนะพี่น้อง <laughs> โอเคนะคอมเมนต์ที่ห้านะพี่น้องคอมเมนต์ที่ห้าควรเลิกคบสมาคมกับประเทศนี้ได้แล้วครับ ปิดด่านถาวรไปเลยครับ <laughs> บ่มีหยังอันนี้นะพี่น้องบ่มีหยัง อ่านคอมเมนต์ ที่หกเลยเนาะที่ห้าแล้วก็ที่หกเนาะ ข้าพเจ้าในฐานะคนไทยคนหนึ่งขอบคุณนักท่องเที่ยวสาวจีนคนนี้มาก ที่ท่านได้โปรโมทการท่องเที่ยวลาวให้โด่งดังไปทั่วโลก Happy Lao New Year <laughs> แล้วก็อีโมจิหัวนะพี่น้องหัวแบบหัวน้ำตาออกครั้งหนึ่งอะนะ โอเคนะพี่น้องคอมเมนต์ที่หกเลยคอมเมนต์ที่เจ็ดเนาะเวียง <laughs> ไทยเวียงจันทน์แค่ปากซอย จีนประตูไซแค่แค่ป่าขี้ ขอบใจพี่จีนเด้อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ให้ลาวอีกทางหนึ่ง <laughs> คอมเมนต์เป็นภาษาไทยเนาะพี่น้องข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าคนไทยบ่หรือคนลาวบ่มาเมนนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ก็ก็บ่ฮู้เลยเนาะเพราะว่าเขียนเป็นภาษาไทยอะนะ โอเคนะพี่น้องเนาะเป็นที่แปดแล้วนะพี่น้อง มีมีเจ้ามีเจ้าหน้าที่ไว้ทำอะไร กล้องวงจรปิดก็น่าจะมีใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย จะได้ไม่ต้องดราม่าโทษโน้นโทษนี้ คนไทยคุ้นเคยกับการใช้ห้องน้ำ คนไทยถามห้องน้ำอยู่ไหนคนลาวฟังรู้เรื่อง คนไทยมีมารยาทสูงไม่ทำไม่ทำแบบนี้แน่นอน คนไทยแค่ทิ้งขยะบนถนนถูกถูกจับปรับเงิน ลาวควรดูแลประเทศตัวเองให้ดีอืมนะพี่น้องเนาะ <laughs> คือบ่อนสาธารณะก็ต้องมีแบบเออบ่อนให้ทิ้งขยะแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องมันจะได้สะอาดเนาะคอมเมนต์อ้าวอีกแหละคันว่าอย่างอื่นแล้วก็ลืมเลยนะบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะอ่านไปเลยเนาะอ่านไปเลยหรือว่าต้องเรียงเลขก็บ่เรียงเลขก็ได้นะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะบ่อย่าพาเบื่อกันนะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อคอมเมนต์ที่แปดนะพี่น้องคอมเมนต์ที่เก้านะพี่น้อง ในฐานะเขาเป็นเจ้าของประเทศเขาจะทำยังไงก็ได้ในประเทศของเขาเองมณฑลลาวก็มีอีโมจิหัวอีกนะพี่น้องหัวสีเถือฮ่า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 น้ำตาไหลนะพี่น้องสะใจอะคนไทยทำดีกับคนลาวไม่ชอบหรอกมันต้องเจอคนจีนแบบนี้ละเพราะศีลมันเสมอกันคอมเมนต์ที่เก้าเนาะคอมเมนต์ที่เก้าหรือคอมเมนต์ที่สิบวะตีเป็นเก้าแล้วกันเนาะเก้าคอมเมนต์ที่สิบ มารยาทในการเคารพสถานที่คนไทยเราถูกสอนมาตั้งแต่เกิดจนตายให้มีมารยาทในการเคารพสถานที่สำคัญแม้จะเป็นบ้านเมืองอื่น เรายิ่งต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านโดยเฉพาะประตูไชถือเป็นสถานที่สำคัญของประเทศของท่าน นทท นักท่องเที่ยวแน่ๆอืมควรให้เกียรติคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์นั้นยาวนะพี่น้องหรือว่าที่เลือกอ่านบ่เพราะอ่านบ่โดยส่วนตัวผมชอบในผมชอบให้คนลาวออกมาคอมเมนต์ว่าคนไทยเยอะๆครับเพราะคิวต่อไปจากแคมอนจะรับรองเป็นลาวแน่นอนครับคนไทยที่เราไม่พูดแต่เรารู้เยอะนะครับเวลาทำทางฝั่งไทยได้รับข้อมูลเข้าเริ่มปลูกฝังทางความคิดผมเพราะทางคิด ผมเพราะทางคิดจากรุ่นสู่รุ่นให้คิดคิ้วให้คิดคิ้วอย่างนี้ต่อจากคำมอนได้เลยครับปลอสังเกตสิครับเดี๋ยวนี้คำว่าบ้านพี่เมืองน้องหรือไทยลาวเป็นพี่น้องกันเริ่มไม่มีให้เห็นแล้วนะครับคอมเมนต์สิบเอ็ดแล้วกันคอมเมนต์สิบเอ็ดนะพี่น้องคอมเมนต์สิบสองเป็นจีนแน่นอนดูจากการนุ่งกางเกงช้างขาสั้นเที่ยวต่างแดนและดูบุคลิกคณะเป็นคนจีนผู้ชายไทยเวลาไปเที่ยวต่างแดนส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นุ่งกางเกงขายาวเป็นหลักดังนั้นคนที่ก่อเหตุในสถานที่ <laughs> ในในข่าวนี้ไม่ใช่คนไทยแน่นอนสายหนุ่มเวลาเที่ยวต่างแดนต้องดูดีกว่านี้เขาจะไม่แต่งตัวทรงเอดทรงเอดไม่นบ่ดอดอดอสระเอดอดอทรงเดชหยาบหยาบเหมือนกำลังเดินจ่ายตลาดอยู่แถวบ้านนี้พอแล้วนะพี่น้องอ่านยาวโพดสิบเอ็ดหาอ่านแต่สั้นๆนะพี่น้อง เจอนักท่องเที่ยวจีนก็ยกมือไหว้ เจอนักท่องเที่ยวไทยก็ยกมือขอไทยตังว่าซั่นพี่น้อง ลาวเวียดและจีนเป็นพี่น้องกันขอให้รักกันตลอดไปว่าซั่น มีหัวใจด้วยพี่น้อง คนไทยมีมีอารยธรรมครับไม่ถอยเหมือนคนต่างประเทศครับ ไปปลูกฝังอารยธรรมและจริยธรรม ตั้งแต่เด็กในประเทศไทยก็ยังไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ มีคนไม่มีศาสนาและคนป่าเท่านั้นที่กล้าทำแบบนี้ ลาวไม่มีหน่วยงานไหนออกมาตำหนิเลยนะ ก็จริงนะพี่น้องเนาะบ่ค่อยมีข่าวบ่ค่อยมีพี่ซังเนาะพี่น้องเนาะก็หรือว่าเราบ่ได้เข้าไปเบิ่งช่องลาวบ่เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเราก็เบิ่งตามโซเชียลนี่เนาะเราเป็นมนุษย์มันยุคนี้ก็โซเชียลเป็นหลักแล้วเนาะบ่เป็นหยังเนาะบ่ได้แคร์ทีวี <laughs> เลยพวกเป็นนิดเดียวโดนดราม่าเองเนาะไทยเป็นชนชาติที่มีจริยธรรมอารยธรรมเออมีอารยธรรมมาแต่โบราณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเกรงใจซึ่งเป็นสมบัติของผู้ดีที่สุดชาติหนึ่งในโลกนี้คนไทยไม่ทำสิ่งแบบนี้หรอกนะข้าพเจ้าในฐานะคนไทยคนหนึ่งขอขอบอกว่าสะใจนักท่องเที่ยวท่านนี้มาก มีคอมเมนต์มีอิหยังวะมีอีโมจิเอออีโมจิหัวเนาะหัวเราะน้ำตาออกสองข้างนะพี่น้องนะสามอันด้วยเออบ่เป็นหยังนะพี่น้องนะกับภาพเบิ่งก็จะพาโกรธจะพาเกลียดเขาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ่านตามคอมคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เนาะไม่กล้าแม้กระทั่งกล่าวหาว่าจีนตรงๆเพราะจีนกับเวียดนามคือพ่อของลาวทั้งประเทศโยนมาให้ไทยอีกอืมแค่ขี้ย้อยวันละนิดประตูไซก็สิ้นแล้วประตูไซกับตาวิเศษมีอีโมจิเป็นรูปเพลงแล้วก็รูปตุ๊กตานะพี่น้องมันขี้ใส่หัวใจคนลาวแท้ๆแล้วก็อีโมจิหัวนะพี่น้อง สุดยอดเลยนะนักท่องเที่ยว สมกับประเทศลาวจริงๆ ประเทศลาวชอบนักท่องเที่ยวแบบนี้ ขอขอบใจนักท่องเที่ยว ประเทศจะเจริญได้ยังไงถ้าถ้าทัศนคติยังเป็นแบบนี้อยู่ ซอฟต์พาวเวอร์ ปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ ดีใจด้วยคนจีนมีความสามารถสูงถ่ายได้ทุกที่ทุกทิศทุกทาง สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาคนลาวอย่างี่เง่า อย่าหลอกตนเอง สี่สิบแปด ปีมันน่าจะดีกว่านี้อ๋อขออ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้ออย่าบอกอย่ามาว่าข้อยเด้อพี่น้อง คนไทยเขาไม่ทำหรอกค่ะ ธุระส่วนตัวเขาทำในที่มิดชิดกันอ๋อจริงครับจริงจริง <coughs> ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคอแห้งแล้วบัดนี้อ่านคอมเมนต์หลาย คนลาวรู้อยู่แก่ใจว่าคนจีนหรือไทย แต่ยังโยนไทยความคิดสุดมาก ต่อไปอย่างอย่าหวังพึ่งกันเลย ถ้าเป็นคนไทยป่านนี้โดนจับไปแล้วอ๋อประเทศไทยเขาพัฒนาบุคลากร คนรุ่นใหม่ให้เข้าถึงการศึกษารักประเทศลาวอยากให้คนลาวเข้าการศึกษาเยอะๆค่ะ แต่ว่าก็มีความก็มีคนอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ปกครองง่ายๆ ปกครองง่ายดีค่ะ เป็นการประกาศอิสรภาพที่แท้จริงไม่ต้องหั่นปล่อยออกมาที่ประตูแห่งอิสรภาพและชัยชนะเออหนุ่มไทยต้องมอบโล่ถ้วยทองให้เลยเป็นคนไทยสะใจครับเพิ่นว่าสบายดี คนไทยมีอารยธรรมกว่าที่ท่านคิดอย่ากล่าวหาคนไทยถ้าเป็นจริงเรายอมรับถ้าไม่จริงเราไม่ยอมแน่นอนคนไทยส่วนมากจะเป็นคนใจดีแต่ถ้าร้ายก็สุดเหมือนกัน อีหยังวะพี่น้อง วัดร้องหุ่นก็เคยโดนมาแล้ว วัดร้องคุณ วัดร้องคุณเคยโดนมาแล้ว ชุดยอดชมเชย ชมเชย แล้วตำรวจแถวนั้นทำอะไรกล้องมีรูปขนาดนี้ควรจะจับได้ไหม แล้วเกี่ยวอะไรกับคนไทย ขี้ย้อยลงท้องพอดีโคตรเก่งสุดๆมากอ่ะมีอีโมจิแบบแบบอาปากนะพี่น้อง เอาไปอะไรมันจะเอาอะไรที่มันไม่ดีโยนมาให้ไทยหมดคนลาว เอาจะเอา <laughs> จะได้สบายใจ จีนเจ้าขา จีนเจ้าเอ๋ย ขอหนี้แพงๆ ขอยวนใบแดง ผูกมัดตัวข้า ขอเป็นมาเป็นลาให้เจ้าได้ขี้ ขอประนอมหนี้ให้ข้าพักมั่ง ขอคำมั่นจะผ่อนผันอดลดทอน ขอวิงวอนให้พี่เอ็นดู ขออุ้มสู่เลี้ยงดูข้าเถิด ขอลาวเกิดเลี้ยงตัวได้เอง มีมาพม่า มีลาลาว มีขี้ข้าเขมร มีน้องเล็กเวียดนามกง เวียดกง ยังเหลือสร้างไทยอีกตัวนี้ละ คอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่านมาเป็นกลอนเลย คนลาวเตรียมเซบียงไว้เยอะๆกันนะ อนาคตของพวกเรา อนาคตของพวกเขา คุณค่า สนับสนุนแอดมินในการทำคลิปดีๆออกมาเป็น ออกมาเปิด ออกมาเปิดโลก ลาวแดง ลาวแดงคืออะไรวะพี่น้อง ช่วยว่าอ่านมันมันจะเกี่ยวยังกับประเทศลาววะมันสิเป็นยังไปวะเสมอครับ อย่ามาทำในเมืองไทย โดนบาทาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยที่ไปเที่ยวลาว ให้ระวังตัวดีๆ ให้ระวังตัว ให้ระวังตัวให้ดี ลาวมันจะทำร้าย รู้ทั้ง รู้ทั้งว่าเป็นคนชาติไหน ผีลาวยังเป็นคนไทย อคติมากหรือเปล่า ผมคนหนองคายครับ อ่ามันนี่ก็สิมาบอกนะพี่น้องเนาะ คือคนไทยหลายๆคนกับอะไรคนคนลาวหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ ข้อยว่าเขาน่าจะบ่ได้สั่งลาวนะ มันอาจจะมีบางคนนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือว่าแบบบ่ได้ต่อต้านพี่น้องคนไทยเนาะ ก็อยากให้พี่น้องคนไทยไปเที่ยวลาวเนาะ ไปเที่ยวลาว อยากให้แบบให้ช่วยกันแบบพัฒนานะพี่น้องนะ พี่น้องคนไทยไปเที่ยวลาวแล้วก็จะได้แบบอิหยังจะได้มีเงินเข้าประเทศแน่นะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหล้วเนาะมันเงินเข้าประเทศแต่คือว่าแหละสิเว้าหยังก็อย่าสิผิดพลาดนะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ เพราะว่าบ้านเมืองข้อยก็มันบ่คือประเทศไทยนะพี่น้องเพราะประเทศไทยเว้าหยังก็ได้เนาะ แต่ประเทศลาวสิเว้าคือคนไทยมันก็ได้ไปนอนอยู่ห้องขังพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดวันนี้ อันนี้ก็สิบเก้านาทีแล้วเนาะ เฮาก็สิขอตัวไปหลับไปนอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ประมาณอยู่ห้าทุ่มสี่นาทีแล้วเนาะพี่น้อง ห้าทุ่มสี่นาทีแล้วเนาะ สิขอตัวไปนอนกันเนาะ กลับไปบายนอนหลับพันดีเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีสวัสดีเนาะ